ฟ้ามีตา ตอนคนแบบนี้ก็มี เป็นเรื่องราวของดำ กับโด่ง สองสามีภรรยาที่ดูเป็นคนดีมีฐานะ ที่อาศัยอยู่ต่างจังหวัด ทั้งสองหากินโดยการเป็นมิจฉาชีพ หลอกพวกแม่ค้าว่าทอนเงินผิดบ้าง และยังชวนดวง เด็กสาววัย10 ปีไปทำงานด้วย โดยหลอกดวงว่าจะเข้าเมืองไปถ่ายซีรีส์ได้เงินเยอะ ด้วยความที่ทางบ้านของดวงก็ฐานะไม่ดี จึงเชื่อดำกับโด่ง พอเข้ามาในเมืองทั้ง3คนในสภาพที่มอมแมม เป็นขอทาน คนเร่ร่อน ทำให้ผู้คนแถวนั้นสงสาร จึงรวบรวมเงินและบริจาคให้ แต่ก็ยังไม่พอใจดำกับโด่ง ทั้งคู่ยังไปหลอกหลวงตาและลุงปรังที่วัด ใส่ร้ายหลวงตาว่าจะทำไม่ดีไม่ร้ายดวงด้วย ต่อมาไม่นานชาวบ้านก็ได้เห็นข่าวดำจะกระโดดตึกฆ่าตัวตาย พร้อมทั้งร้องไห้ถึงชีวิตที่อับจนสิ้นไร้หนทาง ซึ่งเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยเหลือ ได้ฟังก็เห็นใจ เลยลงขันให้ดำเก็บไว้เป็นทุนสำรองอีก จันยาที่เคยโดนหลอกเห็นข่าวไลฟ์สด รีบไปบอกความจริงกับเจ้าหน้าที่ว่าสองคนนี้เป็นมิจฉาชีพ หลอกคนไปทั่ว และเมื่อนำหลายคดีมารวมกัน ทั้งสองก็ถูกจับเข้าคุก ทุกคนได้แต่สลดว่าแบบนี้ก็มี เพราะมีแต่ความโลภ ความอยากได้ จนทำแต่สิ่งชั่วๆ โปรดติดตามชมละครสั้นรายการ ฟ้ามีตา ตอนคนแบบนี้ก็มี ออกอากาศวันเสาร์ที่ 2 มกราคม 2564 เวลา 14:30 น.ทางช่อง7 HD กด 35
ฟังเรื่องย่อละครก่อนใครได้ที่ช่องเจ้าแม่ละครทาง YouTube และ Facebook เพียงกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน